สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องบ๊ายบายสไตล์โก้นะครับ วันนี้มาใส่เบ็ดนะครับ เหยื่อลอยครับ เหยื่อลอยนี่ใช่ แมงสดิ่งครับนี่ ซื้อมา ห้าสิบบาทครับ นี่ครับใส่แล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ น้ำค่อนข้างเยอะครับปีนี้ ปาดตะปุ่น <laughs> นี่ครับ ตะปุ่นมายามตรง ปลาไหลปลาไหลก็ได้อยู่ ปลาไหลมาเข้าตรง อยู่น้ำ ครับเดี๋ยวดูผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยติดตามคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนำเด้อ